สำหรับคันนี้ครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็น รุ่นที่ ขายดีนะครับสำหรับในรุ่นยกสูงแล้วก็สีนี้ก็เป็นสีที่ขายดี ในรถทุกรุ่นนะครับกับสีเทาแลมโบคันนี้กับรุ่นสี่ประตู หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ยกสูงนะครับเกียร์ธรรมดา กับคันนี้การตกแต่งก็จัดให้ตามโปรโมชั่นนะครับ สำหรับโปรโมชั่นที่ได้ มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาเดินชมเลยนะฮะ สำหรับ คันนี้ก็ ที่เห็นอยู่ตรงข้างหน้าก็คือเป็นโช้คอัพฝากระโปรงนะครับเราติดตั้งเป็นโช้คอัพกระบอกสีแดงให้สำหรับคันนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ จัดได้สวยงามมากนะครับสำหรับ การตกแต่ง สีเทาแบบนี้สีเทาอย่างที่ผมบอกก็คือเป็นสีสามมิตินะครับเวลาลูกค้า โดนแดดรถรถโดนแดดก็จะเป็นแบบนี้นะครับอยู่ในที่มืดก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งอยู่ในที่ จะ สว่างมากสว่างน้อยครับเป็นแบบเหลือบๆหน่อยก็จะเป็นอีกสีหนึ่งครับมันจะเป็นสีที่เวลาถ่ายรูปแล้วเป็นสีที่ไม่ค่อยตรงตามที่เราถ่ายนะครับ สำหรับล้อคันนี้ก็คือจัดให้ตามโปรนะฮะคันนี้ก็คือใส่ล้อใบพัดเจ็ดก้านนะขนาดความกว้างของล้อก็คือ เก้าจุดห้า นิ้ว รัดด้วยยาง สอง หก ห้า หกสิบ สิบแปด นะครับไม่มีการโหลดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ล้อหลังก็คือใส่ซีรีส์เท่ากันนะครับขนาดความกว้างของล้อก็คือเท่ากัน สอง หก ห้า หกสิบ สิบแปด นิ้วนะครับ นี่คือทรงของรถคันนี้นะครับที่ไม่ต้องโหลดก็ลงตัวแล้วก็สวยงาม แบบนี้นะครับเน้นใช้งานเน้น เดินทางท่องเที่ยวใช้ในครอบครัวได้ครับสำหรับรถทรงแบบนี้ส่วนฟิล์มคันนี้ก็คือติดตั้งฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ความชอบนะครับว่าลูกค้าชอบเป็นฟิล์มมืดแบบนี้หรือเป็นฟิล์มประหลอดก็สามารถแจ้งได้นะครับ ส่วนด้านท้าย ก็มีการติดตั้งโช้คอัพฝากระโปรงท้ายให้นะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานนะครับเพราะว่ารถมันสูงนะครับเวลาเปิดบางทีถ้าไม่มีอุปกรณ์ชิ้นนี้ ก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับแต่ถ้ามีมันก็จะ safe นะครับตรงนี้อันนี้ก็คืออยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่นไม่ต้องเพิ่มเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับ อุปกรณ์ที่เห็นอยู่ตรงรถคันนี้คือตามเงื่อนไขโปรโมชั่นอยู่แล้วนะครับรวมถึงกระบะ liner คันนี้ด้วยนะครับ ส่วนด้านในรุ่น แอล ดี เอ ก็เป็นเบาะผ้าอยู่แล้วนะครับนี่ครับ เป็นเบาะผ้าเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับก็เป็นรุ่นที่ก่อนรุ่น Z นะครับรุ่น Z ก็เป็นรุ่นที่มีเบาะหนังมีออปชั่นเยอะกว่านี้นะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่รับรถจบจริงตามโปรนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสีที่ความต้องการค่อนข้างเยอะ สีเทา แลมโบตอนนี้ไม่ว่า จะรถสีอะไรครับตอนนี้ก็คือลูกค้าต้องทำเรื่องแล้วก็ขึ้นจัดสรรรอคิวนะครับอย่างเคสนี้ลูกค้าก็รอ เช่นกันนะครับเดี๋ยวไงพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะครับกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับ วันนี้นะครับผม